บทสวดมนต์ความเพียรพระปิตายยอเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดนางสาวกนิกาหล่อพันธสความเพียรหนึ่งสี่สองครั้งที่สี่สามวันที่วันที่ยี่สิบสองเดือนสิบสองสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะบัดนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบสองตรงกับวันที่ ปัจจุบเป็นครั้งที่4 3ตรงกับวันที่22เดือน1 2 2568พรข้าพเจ้านางสาววนิกาหล่อพันขอเป็นวาจาถาัทยายพุทธมต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเล่เป็นอาจารยบูชาเดองค์พระกวัมปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญดีหลวงปู่ศิลาตลอด,ดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจ,จงมานุโมทนาในการ,รวถวดถัทยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจ,จงบันดาลในจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การตรวจสาธยายมุลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาัก,กวารีสุอัตราคัจฉันตูเทวตาสัทธรรมังมุนิราชาสาสุนันตูสักข้าโมกทังสักขาสักเคกาเมจรูเปสคิรีสีข,รขาราตาเตจันตาลิกวิมานี ทีปบรติจะกามีแต่รว่านาคาหานีเคหาวัตถุมหิเขตีหุมมาจะยันตุเทวาชละทักลาวิสเมียขาคันทับนาคติตตัทันตะทันตาสันติเกยังมูนิวาราวาจะนังสาธูมีสุนันตุธรรมะสวนากาลูอยมพัทันตาธรรมะสวนากาลูอยมพัทันตาธรรมะสวนากาลูอยมพัทันตาโุสวดธรรมานิกาสิติคาถามนาโม ตาซะปะกาวัตุวาระหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวัตุวาระหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวัตุวาระหัตุสัมมาสัมพุตตะสาปุตตวัจจักิริยาคาถามนัตถิเมีสระนังอัญญังพุทธเมีสระนังวรังอิตินะสัจยาวัตินะสุติมีหุนตุสัพพะธานัตถิเมีสระนังอัญญังธรรมูมีสระนังวรังอิตินะสัจยาวัตินะสุติมีหุนตุสัพพะธา นาทีมีสรณังานยังสังคูมีสรณางวรังอิตินะสัจจาวัชีนะสุติมีหุนตูสัพธาบทสวนมหาการุณิโกนาทูติอาคติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาถูอัตายะสัพพะปานินางปูรีตวาปรมีสัพพาปตูสัมโบธิมุตตะมังอเตินะสัจจาวัชีนะมาหุนตูสัพพุปถวามหาการุณิโกนาทูอิตายะอิตายะสัพพาปานินัง ปุรตวารมีส e ัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตนะสัจยาวัชเชนะมาโหนตุสัพพูปัทวามหาการุณิโกนาโตถุขายาสัพพาปานินังปูรีตวารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจยาวัชเชนะมาโหตุสัพภูปัทวาบทสวดมหาสมัยยูตรเอวัมมีสุตังเอกังสมยังภะกวาสเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสมิง มหาวันีมหาตาพิคุสังคนะสิถิงปัญจะปตเตหิพิกุสติหิตพเเหิวะอรหันเติหิตาหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยบุยะเยนะสันนิปติตาโหนติพระกวันตังทัศนายาพิคุสังคัญจ่าอาถาโขจะตุนนางสุทธาวาสกกาจิกานางเทวนังเอตสัสหาโหสีายังโขงพระกว่าสกีสุวิหารติกะปีละวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังคนะ สิิงปัญจามัตหิพิคูสติหิสปีหิว่าอรหร you, i, ated, ujemy, ันตหิตาสหิจาโลกะธาตุหิเทวตาเยบุยะาเยนาสันนิปติตาโหนติพระกวันตังทัศนายาพิคูสังขัญญายันูนามยยมปีเยนาพระกวานีตุปัสสังกามือยามือยามาอุปอุปสังกามิตวาพระกวาตูสันติเกปัญเจกากาถาพาเสียามติ อาถาขตาูตาเทวตาเฉยยถาปีนามาภะละวาปุริสัมมัชิตังวาภาหุงปาสาเรยยะปาสาทิตังวาภาหังสัมมิตยะเฉยยะอววามีวะสุทธาวาเสตุเทวีสุอันตระหิตาภควาตูปุระตูปะตูระหังสุอาถาขตาูตาเทวตาภควันตังอภวอิวเทตวากิเอกะมันตังอัฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควาตูสันติเกอิมังกาถังอาภาสี มหาสมามหาสมโยุปาวานั้นสมิงเทวกายามสมาคตาอาคาตา,มมาตมรมะตรมมหาอิมังธรรมะสามยังอธากิตาเยวะอปาราชิติตะสังคันติอถาขูอปาราเทวตาพระกวตูสันติเกอิมังคาถางอาภาสิตัตระพิกาวสมาทังสุจิตตังอตตะโนโอชุกามกังสุสารถีวานตานิฆาเหตวา อินทาริยานิรักขันติปันติตาติอาถาขูอปาราเทวตาพระวาโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลงังเชตวาปลิคังอินทากีลังโอหัตจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอาถาขูอปาราเทวตาพระวาโตสันติเกีอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรารนาังคตาสีนาตีขามิสสถสัน ตีอปายาภูมิงปหายะมานุสังทีหังเทวกายกายังปาริปูริสันตีติอาถาขูพระกไวยพิกขูอมันตีสีเยบุยะเยนะพิกเวทัสสุลูกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาถาคาตังทัศนายาพิขูสังคันจเยีปิเตพิกเวอหิสุงตติตะมัทนานัารหันตูสัมมาสัมพุทธตีสัมปิ พระกวันตังอตาปรมายว,วะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงสือยะถาปิมยหังอิตาระหิเยปิเตวิขเวพระวิสสันติอานาคอานาคาตามัทธานาังอาหารตูสัมมาสัมพุทธ,ธาเตีสามปีพระกวรรานตาังอตาปรมายว,วะเทวะเทว,วตาสันนิปติตาพระวิสสันติสือยาถาปิมยหังอิตาระหิอจิก กาคิดสสามิวิคเวทวกายานังนามามิกิตตะยิสสามิวิคเวทวกายานังนามามิเทศิตสสามิวิคเวทวกายานังนามามิตังสุดาถาสาธุกลงมนาสิการุถาภาสิตสสามีติเอวัมพันตติโคติพิกูพ,พกระกวาตูปัจจโสสุงพระกวาเอตทัทาโวจะสีโลกามานุษมนุกัสามิยัตถาภูมิมาตัสิตา เยสิตาคิริขพรังปหิตตตาสมาหิตาปุถูสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะตมะนัสาสุทธาวิปัสสนะมะนามนาวิลาพิยโยปัญจสาเตยตวาวันีกะปีละวัเวตาตัวมันตยิสัทถาสาวกศสัสนีรติเทวกายาพิกันตตวิชานาถาพิกโว ตีจะาอาตาปามกรรงสุตวาพุทธศาสนังตีสัมปตตุระหุยานังอมารุสานะทัศนังอปีเกสตามัตธคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอกิสหศาสนาอมารุสานะมัทสุงอปีเกนันตามัตธคุงที่สาสภาพุตอาหุงตันจสัสภังอภิญญายาววัคคิตวาจักุมาตตอมันตยิสัทธาสาวกีสัานนรติ เทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวูเยโหังกิตะยิสามิขิราหีอนุปุพโซตัตตาสหัสสาวยขาคุมากัปีละวัฏวะอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทามานาอภิการมุภิกุนังสมิติงวานังชาาหัสสาะเหมววตายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโน มมทามนาพภิการมุงพิขูนังสมิติงวานังสตาคีราติสาหัสสายขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตตินุโมทามนาพภิการมมุงพิขูนังสมิติงวานังอิเจตสุลาสาสาหัสสายขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตตินุโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวานังเวสามตตาปัจจสตาขานานตตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทามานาภิกามุงวิขูนางสมิติงวนังกุมาพิโรราชากิโกเวบุลัสสานิเวสนังพิยาโยนางสตาสหัสสังยักขานังปายรุปปาสติกุมาริโรราชากิโกโสปาคสมพิติงวนังปุริมัญจาที่สังราชาตารัตโตภาสาสติคันทัปานังอธิปฏิมหาราชายะสัตติโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาปลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวานังทักขีดันจาที่สังราชาวิรุฬหโหตปาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัตติสุปุตตาปีตสาพาโวอินทนามามหาพราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวานังปัจจิมันจาที่สังราชาวิรูปขปภาษาสติ นาคานางอธิิตมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตาสาภาโวินธานามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนมูธาาณาพิกามุงพิขูนางสมิติงวันนางอุตตารัญจาที่สังราชากุเวโรตปาสาสติยัขานางอธิปตมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตาสาภาโวินธานามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโน โมทามนาพิการมุงพิขูนางสมิติงวนานังปุริมาธิสังทาตารัตโตตะกีนีนาวิรุฬหะโกปัติเมนาวิรูปะโคกุเวโรอุตารังีิสังจตารุตีมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธันทัตละมานาอัตถังถูวานกีกะปีละวัตเวตีสังมายาวินูาสาอาคูวัจนิกาสถามายากุเตนะตูเวเตนะตูวิภูจาวิภูตาสาูสหจันทนูมากาสิ กามะกามาสิุจากินุมันตุนี่มันตุจะปนาโทโอปัมมันยาโยจะเทวสโตูจะมาตลิจิตาสีโรจะคันทัพโหนารูราชายชนสโภอาคูปัญจสิขูเจวะติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัปปาสหราชุภิมูทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานัง อาถาภูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรมภาลาสัตตะ,ะตาอาคูปายาคาสหา,าติพิยามมนาทตารัตถาจาอาคูนาคายาสสติโนเอราวันโนมหานาคาโสป,ปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปะคีพิสุทธาจักขูเวหายาสาเทวนามัจจาปัตตาจิตราสุปนนาอิติเตสานามัง อภัยยันตาอภาภัยยันตา,า,า,น,ตา,านาคาราชานมาสิสุปันนตูเขมามะกาสีพุทธโธสันนหาหียวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรารณามรกะสุงพุทธทงังชิตาวชิระหัตเถนะสุสมุทังอสุราสิตาภาตารวาวาสาวัสเต,เตอิติมันตูยะสัตติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขา เวปจิตีสุจิติจะปหาราโทมะนามูจีนัมูจีนัมูจีนัมูจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนะสันนะตนยหิตวาพระลิงสีนางราหุพัทนะกุปาขมุงสมาโยธานีพัตันีพิขูนางสมิติงวานังอาปูจาเทวาปัวีจาเตโชวาโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมูจายสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสาัสสติโนท่าเสเตทัสถากายาสาัพเพนานตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสติาสานโนมูธามานาพิกามุงพิขูนังสมิติมวนังเวนะทูจ่าเทวาสหลรจ่าอาสมาจ่าทุเวยมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทามาคูบุรักิตาธุริยสูปาน,นิสาเทวาธุริยมาคูบุรักิตา นักขตานีปุรกิตาวาอาคูมันทะวะาลาหคา,าวาัสูนางวัสโวเศธโศสกูกปา,กาคาปุรินทะโทตัสิเตทัตะทากายาสภีนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนมโมทามานา,าภิกามุงภิกูนางสม,มิติงวะนางอาถาคูสหะภูเทวาชลามาคัคคีสิขาริวะอาิตกาจะรูชาจา้าอุม,มาปุภานิพาสิโนวรุณาสหะธรรม,มาจาอัจุด อัจุตาจ่าอเนชกาสุรลยะรุจิราอาคูอาคูวัสาวานีสินูทาสีเตสทศทากายาสับเีนานตตวันนิโนอิติมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทามานาพิกามุงภิขูนังสม,มิติงวะนังสมานามหาสมานามนุษามนุสุตามาคิดคิดทาปทูติกาอาคูอาคูมนโนุปทูติกาอาถาคูหรยโยเทวาเยจาโลหิตตวาสินู ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัตสิโนทัศตีทัตถา,ากายาสเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันตว,วันนาวันโตยาสัตติโนมูธามานาวภิกามงุงวิขูนางสมิติงวานังสุากากะรุมมหาอารุณาอาคูเวคะานาัสาสหะโอทาตะไคยหาปามโมกกขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาราคชามิตรกาจายะสัตสิโสติโน ฐานะยังอาคาปุญญโนโยทิสาอภิวัตสติท่าสีติทศธากายาสปพนานตตวันนินโนอิติมันโตยชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตตินโนมูลทามานาอภิกาม,มุงพิขูนังสม,มิติงวานังเขมิยาตุติตายามาตัตตา迦จะายะสัตตินโนกัมพิกตาลามเาเศธาโชตินามจาจะจะอาสว่านิม,มานารา,าตินโนอาคูอาถาคูปารณิมมิตา เทัศติเตสถากายาสเปรนัตตะวันนิโนอนติติมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนมูธามานาอภิกามมงบิขูนังสม,มิติงวานังสัตติเตเ,เทวานิกายาสเปรนัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัติสาสัติส,สาสหาปะปาวุธ,ธาชาติมะกีลังโอคาตินนะมานาสวังทักเขโมูฆาตารังอาคังจันทังวะอัทิตาติตัง สุพรามาปรมัตโตจ่าปุตตาอิติมตสหะสันนังกุมารูติสโสจ่าโสปากาสมิติงวานังสหัสสุพรามาโลกานางมหาพรมาทิตติสติอุปปันโนชุติมตวิสมากายโยยัสติโสท่าสท่าสีตถาอิสราอาคูปัจเจกว่าวาสสวัตติโนตีสัญญามัชะโตอาคาหาริโตหาริโตปาริวาริโตตีจ่าสัปปีอภิกันตีสินเทเทเวสัพรามเก มาราศีนาพิกามิปัสสะกันหัส,สะปันทิยังเอธาคันหาสะพันธาราเคนาะพันธามัตุโวสมันตาปิวารีธามาโวมุตยญญจิตถาโกจินังอิติตัตถามหาสีโนกันหานสาีานางอภปษยิปานันปานินาตาละมหัจจะธรังกันตวะกัตาวานะเพระ,ระวังยะถาปวุสโกเมโกธนะยันโตสวิจุโก ตาทาสูปัจจุภาวัติสังกุตอัสยังวัตสีตันจะสัมพังอภิญญายะวกวิคิตวานะจักขุมาตาตัวอมันตยิสัทธาสาวกีสถานีรติมาราตีนาภิกันตาวิชานาถาภิกขวุเตีจะอาตับปัมมะกรุงสุตตะวาพุทธศาสสสสดังวีตาราเคหิปะกมุงเนสังโลมมบีอินเชยุงสัพเพวิชิตตะสังคามาพยาติตายัสสิน โมทันติสหภูเติสาวกาเตชะเนสุตาติปสวดจุลาชยะปารกรมเนโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาติชาประสิทธิประสีเทวานารายะปรามีสุราสิทธิพระมาเจะอินทเจะจตุโลกาคัมบีรักกาสมุธาภูตุงคังคาเจสพระมะชยะประสิทธิประสังวันตุเตชยยะชยยะธารนีธารณีอุทธิอุทธีนัทิตัที ชัยยะชัยยะละคนละตนราทิสัยนิรายไสเสนาเมรุราชะเมรุราชะพลดาราชีชัยยะชัยยะคมปีราสุภาปีนาคินธนาคีปิสาจจปูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธาน้ามุกขชาชัยยะชัยยะวัดุลนามุขขาสาธาชัยยะชัยยะจำปานทินาฆากุลคันธกะชัยยะชัยยะขจจคุณนาตุรงกุสุกะ ราผูชงสีหาพยาค่าตีบาชัยะชัยยวรุณามุขายตาชิตาชิตาศีลนาดีปุนาสุตินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยธรณีตาลีสธาสุชัยยะชัยยะชัยยธรณีสานตีสธาชัยะชัยยะมังกราชัญญาภัเวชัยยชัยยวรุณายเขชชัยชัยรกษสีสุราูุ้ชาติชา ชัยยะชัยยะพรหมีนาทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยเฉยชัยยะชัยยะปตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาหันตาปัจเจกาพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุรุหารุหารินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรคโชัยยะชัยยะนาโควิรุณนโกวิรูปคูเจนทิมารวิอินทุจาวีนิเวณเตยโยจักุเวโรวาโนปิจัอากีวายโยจัปายชุนโหกุมารุทัตตารัตะโก อัฏฐานะมหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทโยูอิสีนูสาวกาัพายชัยยรามูพระวันตุเตชัยยะธรรม,มูจะสังคูจะทสาปาลาจะชัยยะกังเอเตนชาชัยยะเตนะชนาชัยยะโสตีพระวันตุเตเอเตีนาพุทธเตเชนาหุนตุเตชัยยะมังคลังชัยยูปีพุทธศาสตรีปรตูอายังมารัสะาจาปปปิมตูปรชาชยยู อุคคุสยมโพธิมันเตสยามโพธิมันเตบมูติตาชยยะตถารมคณาเมหิตินูชโยปิพุทธัสสะสิริมตอายังมารัสสะจาบปิมโตปราชโยอุคคุสยมโพธิมันเตบมูติตาชยยะตถาอินทคณาเมหิตินูชโยปิพุทธัสสะสิริมตอายังมารัสสะจาบปิมโตปราชโยอุคคุสยมโพธิมันเตบมธติตาชยยะตถาเทวคณาเมหิตินู ชยโยปีพุทธศาสิริมโตูอายังมารัสสะจาปปิมโตวปราชยโุุขาโคสยมโพธิมันเตปโมติตาชยตาาสุบันนาคนามาหิสินูชยโยปีพุทธศาสิริมตูอายังมารัสสะจาปปิมโตวปราชยโยุขาโคสยมโพธิมันเตปโมติตาชยตะาตุนาคคนามาหิสินูชยโยปีพุทธศาสิริมตอายังมารัสสะจาปปิมตูปราชยโย อุคคโคสยยมโพธิมันเตปมูทิตาชัยยะตถาธรรมมคณาเมหีสินูชัยยันตโพธิยามูลีสกยานังนันทิวัฒนูเอวังตะวังวิชโยหูหิชัยยะสุชัยยะมังคเลีอปราชิตาปัลลังเกศีสีปัทวิปูคารีอภิสเกอสัพพาพุทธานังอคับปตมปมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหิตตังสุขานุสุมุสุมุหุตตะโตจะาสุยิสังพระมาริสุ ปัฏฐคินังกายะกัมมังวาจากัมมันังวาจากัมมังปัฏฐคินังปัฏฐคินังมนุกัมมังวะนาทีเตปัฏฐคินาปัฏฐคินานิประกาศตวานาละพันตเตปัฏฐคินีเตอัตถะลตธาสุกิตาวิรุลลาหะพุทธ,ธาสาสนาีอโรคาสุก,กิตาโหนถา,าสหะสัมเบหิยาติภิสุนันตุโพนตโตเยเทว,วอาอัตมิงธานีอธิคตาทีขายุกาสาธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธา รักขันตูสัพพะสัตตานังรักขันตูชิดาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพบุรีนตูมนุระถายุตตากาลีาวัสสันตูวัสสังวัสสาวราหาการูขาวจุปัตถาวาเตสังนิวารีนตูยะสัพะทากายาสุขังจิตตาสุขังอราหันตูยถารหังจบบทสวดอีพีหนึ่งค่ะ